พื้นบ้านปี 2535 คือชายคนนั้นครับ เพราะพ่อครูคำ คือมือกลองสะบัดชัย มือหนึ่งของลัดดาแลนด์ในยุครุ่งเรือง
พ่อครูเอากองสะบัดชัยเป็นที่เปิดงานครับ พอผู้ว่าเปิดงานก็แสดงกองสะบัดชัยขึ้นจุดบ้องไฟจุดพลุขึ้นเป็นปีแรกที่จะเปิดการแสดงให้ผมไปทำงานเป็นหัวหน้าการแสดง ไม่แสดงกลองสะบัดชัยแสดงกลองมงเซิงฟ้อนดาบ คือลัดดาแลนด์นี้ ปลูกสร้างขึ้นมาเป็นการเป็นที่ท่องเที่ยวของภาคเหนือครับ
โครงการนี้ไม่ได้มีเป็นหมู่บ้านไม่ได้เป็นรีสอร์ทไม่ได้เป็น
ไม่ได้มีฮะ ไม่ครับไม่ครับเป็นท่องเที่ยวอย่างเดียว
จากคำยืนยันที่ว่าลัดดาแลนด์เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น ก็ทำให้ข้อสงสัยถึงความเป็นหมู่บ้านจัดสรรผีสิงได้ถูกไขข้อสงสัยไปได้ในทันทีว่า ความจริงของลัดดาแลนด์นั้นคืออะไร
จำได้ตลอดเพราะว่า ส่วนพ่อครูเองจะต้องเตรียมการแสดงผมเป็นเด็กใช่ไหมผมรับหน้าที่แค่การแสดงจิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกก็ช่วยพ่อครูไม่ได้มากเพราะเป็นเด็กจะมีเวลาว่างในการท่องเที่ยว ในลัดดาแลนด์เยอะ มันมีที่เที่ยวที่เดียวในเชียงใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะหรู ก็คือถ้าไปเที่ยวลัดดาแลนด์ละที่หนึ่งละแต่ที่นั่นดังด้วยปากต่อปากมันไม่มีสื่อมันผมว่าดังกว่าใครเพื่อนในเมืองเชียงใหม่คือมันฝังอยู่ในสมองเพราะว่า เรายากจนนะเนาะเราได้เงินจากตรงนั้นมาเพื่อการศึกษาขึ้นมา แต่ว่าพอมาถึงว่าลัดดาแลนด์ผีดุผมตลก เพราะผมว่าที่นั่นมันคือสิ่งสวยงามของผม นะครับผมไม่ได้รับเรื่องราวว่าผีดุ สักอย่างนะครับ
ผู้ใหญ่ไพรินได้มีชีวิตในวัยเด็กอยู่กับลัดดาแลนด์ตั้งแต่วันที่เปิดวันแรก จนวันที่ลัดดาแลนด์ปิดตัวลง โดยที่ไม่เคยได้ยินแม้แต่เพียงสักครั้งเดียว ถึงเรื่องการตายของศพปริศนาต่างๆแต่อย่างใด
น้ำอันนี้คือ
หนองน้ำที่และภัตตาคารก็อยู่ตรงนี้ ทางเข้าอยู่ด้านนี้ แท่นเห็นศิลาเขาจะใช้กันเงี้ย ทำ
อันนี้ก็คือศิลาที่เปลี่ยนป้ายช่วงป้ายชื่อ
ใช่ใช่รถทัวร์จะจอดแถวเนี้ย ลักษณะเขาจะไม่ให้รถบัสเข้าไปข้างในไง ไม่มีรถบัส
ก็คือลงเดินกันไป
ลงเดินกันไปไอ้น่ะไอ้นั่นยังอยู่เลยน่ะยีราฟน่ะเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยเด็กเด็กยีราฟเห็นไหมยีราฟเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนู้นนะมันจะมีเงี้ยเต็มไปหมดเลยอะ สมัยก่อนยีราฟมันคงไม่มีนะบ้านเราเนาะแต่ได้แต่รูปนี้เห็นไหมข้างในน่ะ เห็นแล้วเศร้าเนาะ <laughs> อยากให้เหมือนเก่า มันจะไม่สภาพนี้เลยอะ พี่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงมากกว่านะ แต่ว่าถ้าที่คิดถึงอดีตพี่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไหมอยากเป็นแต่ว่าณเวลานี้สถานที่ อาจจะเป็นที่เดิม แต่มวลมนุษย์คนในชุมชนต่างกันไปละทุกอย่างมันคงคืนมาไม่ได้แล้วครับพี่จะย้อนไปเป็นเด็กก็ทำไม่ได้พี่ว่ามันเป็นสัจธรรมมากกว่าครับ
ทีมงานของเราได้พยายามค้นหาข้อมูลทั้งจากหอจดหมายเหตุและข้อมูลทางลายลักษณ์อักษรของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ปรากฏชัดเจนแล้วว่าทำไมจึงปิดตัว และมันก็มีเพียงเหตุผลทางเศรษฐกิจและความคุ้มทุนในธุรกิจของลัดดาแลนด์เท่านั้น โดยไม่ได้เกิดจากคดีอาชญากรรมเหมือนดังเช่นเรื่องเล่าต่อๆกันมา เราได้มีโอกาสได้พบกับทายาทคนสุดท้องของคุณนายลัดดาที่พร้อมจะเล่าเรื่องจริงทุกด้านที่เกิดขึ้นกับโครงการลัดดาแลนด์ตั้งแต่ต้นจนจบให้กับรายการของเราเป็นรายการแรกเลยครับ
ครอบครัวเราอยู่กับเชียงใหม่มาโดยตลอดนะครับผม50กว่าปีอยู่กับเชียงใหม่มาตลอดเกิดที่เชียงใหม่เลยนะครับผมดูแล้วว่าเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า ไปเปลี่ยนตัวประวัติจริงๆของเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปนั่งอ่านกันแบบ เรื่อยเปื่อยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาวันหนึ่งซึ่งมันไม่เคยมีโครงนี้ขึ้นมาเลย เท่านั้นเองที่ผมถึงห่วงตรงนี้ขึ้นมาครับ ผมเชื่อว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันจะคุ้นปากคนที่อายุ50กว่าขึ้นไป60กว่าขึ้นไปนะครับ รุ่นที่ต่ำกว่านั้นมา40กว่าลงมาเนี่ย มักจะไม่ค่อยรู้จักชื่อลัดดาแลนด์ละนะครับแต่ว่าถ้าไปถามไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนก็ช่างนะครับที่มาเชียงใหม่ในยุคนั้นเนี่ย ถ้าอายุที่50เศษถึง60กว่าขึ้นไปเนี่ย แทบจะเรียกว่าทุกคนจะรู้จักลัดดาแลนด์หมดนะครับในสมัยนั้นเปิดตัวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดในปี2512นะครับ ปี2512นะครับ ปิดตัวลงเนี่ย ประมาณปี2520เศษเนี่ยเริ่มซาแล้วนะครับเริ่มซาละเริ่มที่จะไม่ได้แข็งแรงมากมายแล้วแต่ถ้าปิดเป็นทางการเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะปี เกือบ2530แล้วล่ะที่ปิดเป็นทางการจริงๆเนี่ยนะครับถ้าผมเทียบนะ ปัจจุบันหน้าคล้ายๆกับ เป็นกึ่งรีสอร์ทบวกกับศูนย์วัฒนธรรมนะครับน่าจะเป็นรีสอร์ทแต่รีสอร์ทจะมีที่พักนะครับที่เราไม่มีที่พักนะครับจะเป็น เหมือนกับ น่าจะใช้คำว่าสวนพฤกษศาสตร์มากกว่าสวนพฤกษศาสตร์กับศูนย์วัฒนธรรมรวมกัน นะครับตัวลัดดาแลนด์เนี่ยจะเป็นตัวนั้นมากกว่าครับ อาคารต่างๆนานาเนี่ยที่อยู่ในลัดดาแลนด์เองเนี่ยจริงๆมันก็ถูกรักษาสภาพอยู่นะ จนกระทั่งตอนหลังๆเนี่ย ถูกขโมยนะครับมีขโมยมางัดแงะบานประตูมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยรื้อไม้มั่งอะไรมั่งนะครับจนสุดท้ายเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม้ เยอะแยะไปหมดเลยอะที่ถูกรื้ออะพอถูกรื้อปุ๊บเช้าเราไปเห็นเราก็ไปเก็บกลับออกมาเอามาเก็บเอาไว้ที่เนี่ยที่ตรงส่วนที่ผมทำข้อไม้ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มาเก็บก็เป็น จำนวนก็เรียกว่าเยอะเหมือนกันเยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ยก็สร้างบ้านได้เป็นหลังๆ ที่ถูกขโมยไปก็คงอีกส่วนหนึ่งล่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าเยอะมากกลางน้อยแค่ไหนเนาะสมัยนั้นเนี่ยคนด้านนี้เนี่ยไม่มีคนอยู่นะครับมันจะเป็นป่าจริงๆผมจำได้ว่าสมัย10 กว่าขวบจริงๆเนี่ย พี่สาวผมแต่งงานในนั้นนะครับจัดพิธีแต่งงานอะไรกันในนั้นเนี่ย เวลาจัดพิธีเสร็จเลยเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับงานเท่าไหร่ เขามีจัดงานกันไปผมก็ไปเดินเล่นอยู่ข้างในนั่นแหละ เด็ก10 กว่าขวบผมเดินอยู่ในลัดดาแลนด์ 3-4 ทุ่ม กลางค่ำกลางคืนผมเดินอยู่คนเดียวนะ ไม่เคยมี
โดยเฉพาะเมื่อเราได้ย้อนกลับไปตรวจสอบข้อมูลทางคดีในช่วงที่ลัดดาแลนด์ดำเนินกิจการอยู่นั้น ก็ไม่พบคดีฆาตกรรมหรือมีผู้เสียชีวิต เกิดขึ้นจริงภายในโครงการลัดดาแลนด์แต่อย่างใดเลย และไม่เกี่ยวข้องกับคดีสยองขวัญใดๆที่เป็นผลให้ลัดดาแลนด์ต้องปิดตัวลง
ช่วงที่เปิดดำเนินกิจการ จะไม่มีข้อมูลว่ามีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนั้นบ้าง บริเวณนี้จะเป็นบริเวณกว้างนะครับหลังจากลัดดาแลนด์เลิกกิจการแล้วก็ปล่อยรกร้าง นะครับจนเป็นไปได้ว่าอาชญากรรมอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง จะไม่เกี่ยวครับลัดแดงก็หมดแล้วก็เป็นที่รกร้างแต่ทุกคนก็จะรู้ว่านี่คือลัดดาแลนด์เก่ากลุ่มวัยรุ่นก็จะรู้กัน
สภาพรกร้างในปัจจุบันของลัดดาแลนด์หลังจากที่ถูกขายเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วก็ได้กลายเป็นเพียงพื้นที่รกร้างว่างเปล่าและรอเวลาที่จะมีเรื่องเล่าใหม่มาผูกโยงให้พื้นที่แห่งนี้เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องราวใดๆต่อไป
ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าภาพ จากของลัดดาแลนด์ซึ่งเป็นภาพแห่งความสวยงาม นะครับเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวอันดับแรกของเมืองเชียงใหม่คนรุ่นเก่าๆก็ยังประทับใจกับลัดดาแลนด์คนที่มาเที่ยวก็อยากจะให้มองในเรื่องของ อีกภาพหนึ่งคือความสวยงามของลัดดาแลนด์การสร้างสรรค์ของคนรุ่นเก่านะฮะที่ทำเพื่อจูงให้เมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองที่สวยงามด้วยดอกไม้หลากหลายของลัดดาแลนด์
ผมใช้ว่าเป็นสถานที่ปกติดีกว่า ที่มันไม่ได้มีอะไร พิเศษพิโสอะไรที่แบบ โอ้มากมายขนาดในเรื่องที่เขียนในมุมหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ตัวลัดดาแลนด์เนี่ยมันเป็นกิมมิค ที่เด็กวัยรุ่น พยายามที่จะหากิมมิคเนี่ยเพื่อที่จะชักชวนกันออกไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืน เท่านั้นเอง ผมคิดอยู่แค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรมากมายไปกว่านั้นเลย ผมเชื่อว่าคุณแม่ผมเนี่ย ถ้าไปถามคนเชียงใหม่ที่อายุเกิน50-60 ขึ้นไปเนี่ย เขารู้ว่าเขาทำอะไรมั่งเขามีแต่ทำให้เชียงใหม่เนี่ยมีสีสันขึ้นมากกว่า ผมไม่ได้อยากให้พ่อแม่ผมมีชื่อเสียงอะไรยิ่งยิ่งใหญ่โตไม่ใช่ เราไม่ต้องการชื่อเสียงในสังคม แต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย มันอย่า ติดลบโดยที่ไม่ได้เป็นเรื่องจริง
ถึงแม้ว่าลัดดาแลนด์จะปิดตัวไปนานกว่า 20 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าชื่อนี้ก็ยังคงเป็นที่จดจำไม่ว่าจะถูกเรื่องราวต่างๆ เข้ามาผูกโยงจนทำให้ประวัติของที่นี่เปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากว่าทุกคนได้รู้ถึงที่มาที่ไปจากความเป็นจริงทั้งหมด ความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของลัดดาแลนด์ ดินแดนที่เคยสร้างความสุขให้กับคนไทยเมื่อ 40 ปีก่อน คุณจะหลงรักลัดดาแลนด์มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
ท่านผู้ชมครับ โครงการคนเรื่องจริงขออาสาทริปที่ 5 นะครับ ขอเชิญชวนแฟนรายการที่มีรถปิกอัพนะครับ ร่วมเดินทางในขบวนคาราวานไปกับเรา เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางภาคใต้นะครับ โดยจุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้ เราจะไปที่โรงเรียนวัดคงคาเรียบอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยในขณะนี้พวกเขาต้องการเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนการสอนของเด็ก เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เครื่องมือในการก่อสร้างนะครับ เสื้อผ้าแล้วก็ยารักษาโรคนะครับ ซึ่งเราจะออกเดินทางในวันเสาร์ที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคมนี้ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของรายการนะครับ www.thairealtv.com หรือโทรมาสอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้นะครับ ในเวลาทำการเท่านั้นนะครับ เรารับเพียง 20 คันเท่านั้นครับ คนเรื่องจริง ขออาสา
ช่วงน้ำใจไทย